ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ติดตามเรื่องราวดีๆกับคุณสาริตาครับเชิญครับ
ขอบคุณคุณฟลุกนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะยังออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ แต่ว่าเรามันดูแลตัวเองให้ดูดีได้เสมอค่ะ กับพี่ณวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเฟรมสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านทางช่องเนชั่นนะครับให้กำลังใจทุกๆคนครับยามนี้ไม่มีอะไรดีถ้าความปลอดภัยและการดูแลตัวเองนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะฮะเอ่ออย่าประมาท
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติตามที่แนะนำทุกอย่างที่ทางรัฐแนะนำแต่ต้องไม่ตระหนกตกใจจนเกินไปเพราะความตกใจผมว่าหลายๆคนก็อาจจะทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับหน้าเหี่ยวหน้าย่นหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นมันจะทำให้เราไปกันใหญ่นะเราจะไม่ได้เป็นโควิดนะฮะเราจะเป็นโรคหงุดหงิดซะก่อน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณผู้ชมที่ผมจะนำเสนอของถูกราคาดีวันนี้ลดกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้บอกว่าจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านทางช่องเนชั่นมาเปลืองตังค์นะแต่การเสียเงินครั้งนี้ทำให้คุณไม่ต้องเสียเงินเรื่องของใบหน้าลำคอและรอบดวงตาไปจนถึงเดือนพฤษภาคมไม่ต้องฉีดและโบทงโบท็อกนะฮะเอาเงินโบท็อกเก็บไว้ใช้อย่างอื่นที่จำเป็นระยะยาวเราไม่รู้ว่าโบโควิดจะอยู่กับเราไปนานสักแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตย้ำนะครับสรรพคุณที่สำคัญเรายืนหนึ่งจริงๆมาสามปีแล้วนะฮะเรื่องของการผลิตนะ face serum นางงามใส่สารตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากนั่นก็คือเปปไทด์แปดหรือที่เราเรียกว่าโบท็อกนั่นเองตัวนี้นะครับเราเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตในประเทศไทยนะฮะเราได้ลิขสิทธิ์มาจากประเทศสเปนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว lifting เราจดทะเบียนเอาไว้หน้ากล่องและหน้าหลอดกับกระทรวงสาธารณสุขในใบจดแจ้งชัดเจนคุณสามารถ Google Search ได้นะครับเราจดไว้ในนาม lifting
ค่ะ
เราไม่ได้จด <coughs> เป็นเซรั่มปกติหรือเป็น day cream night cream เราจดเป็น lifting ส่วนตัว whitening ของเราก็ยืนหนึ่งครับ whitening ของเรามาจาก บี สาม ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วเราไปมีผลวิจัยบวกรวมกับวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่นมันทำให้สว่างกระจ่างเนียนใสใครที่มีจุดด่างดำคุณจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ดำเป็นปื้นดำเป็นจุดดำแล้วไม่ยอมจางมาเจอ
อืม
บี สาม จากสวิตรับรองว่าสว่างกระจ่างเนียนใสแน่นอนคุณดูที่มือได้เลยนะครับใกล้ๆ
อ
หลังจากทาเสร็จืมันจะต้องยกกระชับทันทีนะครับ
ม อุ๊ย
ถ้าไม่ยกกระชับไม่ใช่ face serum นางงามเพราะเราใส่โบท็อกเข้มข้นมาก
ค่ะ
นะฮะและโบท็อกของเราถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันจะตึงทันทีเดี๋ยวหลายคนบอกเออมันตึงเพราะผมเล่น magic ไม่นะฮะ
อา
หงายมือก็ตึงนะฮะคว่ำมือยังตึงทุกอย่างจะตึงหมดบอกเลยนะครับว่าบางคนเอาไปทามือก็ไม่ผิดนะครับถ้ารวยจริงก็ซื้อไปทามือได้
ค่ะ อืม
มือจะได้ตึงนะฮะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปนะครับที่อยู่ในชุดนี้ขออนุญาตอธิบายกันแบบชัดๆเลยนะครับนั่นก็คือเซรั่มทาคอเซรั่มทาคอของเราเป็นเจ้าเดียวอีกแล้วนะฮะในประเทศไทยและ ในโลกตอนนี้ก็มีอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะที่เขาใช้กันอยู่ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากดอกเอเดไวท์คุณผู้ชม สารสกัดตัวนี้มันจะทำให้ตึงกระชับที่ลำคอรวมถึงการลดเหนียงโดยตรง เหนียงกับลำคอฉีดโบท็อกซ์นะฮะแพทย์ชอบนะแต่มันไม่สามารถจะดึงขึ้นได้นะครับ เพราะไม่มีทั้งกล้ามเนื้อไม่มีเนื้อเยื่อสำคัญที่สามารถจะดึงกระชับได้ เพราะฉะนั้นสารสกัดจากดอกเอเดไวท์ช่วยได้นะครับ เวลาทาทาขึ้นอย่างเดียว และลูดจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเกิดบางเวลาเช่นตอนกลางคืนจะทาอีกจากขวามาซ้ายก็ได้
อืม
แต่แนะนำว่าซ้ายไปขวาดีที่สุดถนัดมือ แล้วก็กดตรงกลางจนมันเหนียวเป็นกาว
ค่ะ
ถ้ามันเริ่มเหนียวปั๊บกดอีกสักประมาณสิบครั้งช้าๆ มันจะล็อกคอเข้าไปแบบนี้ที่เหลืออีกนิดนึงนะฮะแฉะๆปลายนิ้ว
อืม
สามารถยกแก้มได้นะครับ หลังจากที่เราทา face serum ไปเรียบร้อย เราเอาเน็กมายกแก้ม ให้มันกลับเข้าไปที่กระพุ้งแก้ม
ค่ะ
แล้วก็เราทารอบดวงตาด้วย face serum แล้ว แล้วเราก็กดใต้ตาคนที่ตาบวมตาย้อย ตาคล้อยให้มันกลับเข้าไป
อืม
คือตัวเจ้า Neck Serum ตัวนี้หนึ่งหลอดใช้ได้ตั้งสองเดือน ตัวนี้เหมาะกับการที่ลดบวมลดห้อยทุกอย่างห้อย ห้อย ห้อย มันสามารถยกกลับขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่วันนี้นะฮะซึ่งอยู่ในแพ็คโปรโมชั่นสุดๆเลยคุณเตรียมโทรศัพท์ไว้ได้ นั่นก็คือกันแดดครับ จากนี้เป็นต้นไปคุณจะต้องใช้กันแดดเฉพาะแบรนด์ของนางงามเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะใช้ผลิตภัณฑ์ของใครก็แล้วแต่ เพราะกันแดดของเราจดทะเบียนเอาไว้กับกระทรวงสาธารณสุขเป็นกันแดดกันดำกันเหี่ยวกันสิว
อืม
บอกได้เลยคุณเข้าไปดูได้ที่พูดทั้งหมดผมรับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับ กันแดดเราเป็น Triple Nano สามชั้นนะครับ คุณไม่ต้องเติมระหว่างวันนะฮะอย่างต่อไปก็คือกันดำเราใส่ บี สาม เข้มข้นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำให้คุณนะฮะห่างไกลจากความดำจากแสงแดดได้ตลอดนะฮะและสามารถรักษาความดำที่มีอยู่ให้มันเลือนลางออกไป
ค่ะ
นะฮะส่วนกันเหี่ยวเราใส่โบท็อกเป็นเจ้าเดียวใส่โบท็อกเข้าไปเลยฮะคุณเฟรมและนอกจาก
อืม ในกันแดด
ในกันแดดเพราะไหนๆก็ไหนๆมันยกกระชับกันทั้งวันเลย
ค่ะ
และใส่กันสิว พี ซี เอ จากอิตาลี
อืม
เป็นยี่ห้อเดียวที่ใส่กันสิวรักษาสิวให้เสร็จเรียบร้อย สิวจะได้ไม่ขึ้นเมื่อคุณใช้กันแดดหลายตัวนะฮะกันแดดสร้างสิวทำให้เกิดสิวของเราไม่มี เมื่อทาเสร็จเป็นแบบนี้
โอ้โฮ
นะฮะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเป็นแบบนี้จริงๆถ้าอยู่บนใบหน้าจะดีกว่านี้เพราะผิวหน้าจะบางมากกว่านี้นะครับใครอยากได้ผิวแบบนี้ตึงกระชับแบบนี้นะครับหยิบโทรศัพท์มาได้เลยวันนี้
ค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้เพียงแค่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
บาทโทรทันที หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที นะครับ
ค่ะ
ย้ำว่าโดยปกติแล้ว face serum นางงาม สี่ หลอดกับ neck serum หนึ่ง หลอดเนี่ยเกือบ สามพัน ลดให้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้แถม neck serum ให้อีก สอง หลอด หลอดละ แปดร้อยเก้าสิบ คูณไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ยาสีฟันนางงามดอกเกลือจากประเทศฝรั่งเศสอีก หนึ่ง หลอดนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้ไป และก็กันแดดนางงามซึ่งหายากมากตอนนี้ Shopee Lazada ขายราคาเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าส่งเท่านั้นก็ให้คุณไป Hand Gel Plus นางงามเหมาะมากสำหรับยุคโควิด และเป็นอะโลเวล่าจากเม็กซิโกถนอมผิวด้วยเป็นแบบ
ค่ะ
โอ้โห เป็นแบบพรีเมียมเลยเอาไปอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และเซรั่มรักแร้อีก สอง เอาไปให้หมด
โอ้โฮ
ย้ำอีกทีนะครับ วันนี้โทร หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที อยากให้ทุกท่านได้ของดีราคาถูกนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะยืนยันเลยว่าเราขายต่ำกว่าทุนลดกว่า เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราถึงขายดี เพราะผลิตภัณฑ์เซรั่มของเรายืนหนึ่งจริงๆ ผมเป็นเจ้าของ ผมดูแลการผลิตเอง ผมนำเข้าสารต่างๆเองนะฮะ แล้วผมรีวิวเอง ผมรับผิดชอบเอง ถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ย ผมไม่มานั่งตรงนี้บ่อยๆได้ เกือบ สาม ปีแล้วนะครับ ที่เราทำไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาเหล่านี้ แล้วเราได้รับการตอบรับที่ดี ถูกและดี
ค่ะ
และวันนี้นะครับเราให้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า สิทธิ์แล้วกันนะครับ ใครที่โทร หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที ผมมีที่พึ่งทางใจให้ อันนี้เป็นยันเทวานคราชส่วนตัวของผมนะ ผมจะส่งให้ทันทีที่คุณสั่งนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะสั่งผ่าน หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที ผมจะนะฮะขอ add ไลน์มาแล้วผมจะส่งกลับไปให้คุณจากมือถือของผม
อ
อันนี้เป็นืลายเทวานคราชส่วนตัวนะครับ
ม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อาจารย์ต้องจิตเนี่ยเขียนให้ผมโดยเฉพาะมา
ค่ะ
สอง ปี ผมเก็บไว้ในมือถือไม่เคยคิดจะแบ่งให้ใครทำให้ผมทำงานรุ่งเรือง
โอ้โฮ
มีความสุขสนุกสนานทุกวัน
ค่ะ
มีความมั่นใจและมั่นคงนะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ทุกคนจะต้องการกำลังใจ ผมก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะส่งต่อให้
อืม
เพราะผมถามอาจารย์แล้วส่งได้ส่งไปยิ่งส่งยิ่งดีเพราะฉะนั้นใครอยากได้วันนี้
โอ้โฮ ๆๆ
at N A W A T at แล้วก็มีชื่อผม
ค่ะ ดูสิ
รวมถึงโทร หนึ่งสองสามห้า เราไม่ได้มาบอกว่าเราอยากจะให้คนงมงายแต่
ค่ะ
เราต้องทำทุกอย่างที่ทำให้จิตใจของเรารู้สึกดีขึ้น
ค่ะ แต่ลายเด้งจริง ๆ เด้งแล้วเด้งอีกเลยนะคะเนี่ย
เด้งแล้วเด้งอีกนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ ให้ เก้าสิบเก้า สายเป็น
ค่ะ
ให้ เก้าสิบเก้า สิทธิ์เป็นเบอร์มงคลเลยเป็นหมายเลขมงคล ย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ คุณต้องโทรทันที หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที ย้ำนะครับวันนี้ถ้าคุณสั่งชุดนี้ต่ำกว่าทุนคุณได้อะไรบ้าง face serum นางงาม สี่ หลอดใช้ได้ประมาณ สี่ห้า เดือน neck serum นางงาม สาม หลอดใช้ได้ประมาณ หก เดือนนะฮะยาสีฟันนางงามใช้คนเดียวได้ประมาณ สองสาม เดือนนะฮะกันแดดนางงามผมบอกเลยกันแดดกันดันกันดำกันเหี่ยวกันสิวเจ้าเดียวใส่โบท็อกใช้ได้ประมาณ
ค่ะ
สาม เดือนถ้าใช้คนเดียวนะครับ hand gel พัดขึ้นอยู่ว่าคุณปั๊มบ่อยไหมและเซรั่มรักแร้นางงามให้ไป สอง ใช้ได้ สอง เดือน ทั้งหมดนี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที และส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่ม
อืม ค่ะ
ถ้าคุณจะส่งให้ใครหลังปีใหม่ยังทัน ชุดนี้ชุดใหญ่เกือบ หนึ่งหมื่น บาท รับรองผู้ใหญ่ที่ได้รับจะ happy มาก แต่ถ้าคุณคิดว่าประหยัดซื้อไปปั๊บ
อืม
คุณแบ่งเป็น
ค่ะ
ห้า ชุดย่อยๆ แล้วคุณเก็บไว้ สองสาม ชิ้นใช้เอง
อา
ชุดละ สอง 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 น้องเฟรม
ค่ะ
มันคุ้มสุดคุ้มและบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของผม แบรนด์ในประเทศไทยนะฮะเจ้าของมานั่งพูดเอง แทบจะไม่มีนะครับ
อืม
ผมยืนยันว่าอยู่ในวงการมา ยี่สิบห้า ปี ผมเอาจริงเอาจังกับทุกเรื่อง ผมต้องการให้คนไทยนะฮะได้สินค้าดีราคาถูกและมั่นใจเถอะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารีวิวดีตลอด เรามาย้ำช่องทางติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
คุณต้องโทรทันที หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที นะครับ ผมให้ เก้าสิบเก้า สาย หนึ่ง สอง สาม ห้า
ค่ะ
และ เก้าสิบเก้า สิทธิ์นะครับทาง แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอที
โอ้โฮ
ใครแอดไลน์มาผมจะตอบด้วยตัวเองส่วนโทรหนึ่งสองสามห้าผู้ช่วยผมจะเป็นคนตอบและจะส่งยันเทวานคราชไม่ต้องไปถึงอุดรแล้วตอนนี้ทุกอย่างเขาปิดนะฮะเขาไม่ให้เข้าแล้วผมจะส่งไลน์ส่วนตัวอันนี้ไลน์ส่วนตัวนะไม่ใช่ไลน์ที่เห็นใน
ค่ะ อื ม
Google Search
ค่ะ
ไลน์ส่วนตัวมานั่งเขียนในรายการผมใช้เวลาเขียนหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ทำมาหากินขึ้นมีความสุขอันนี้เขาดูจากผมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะส่งต่อเพื่อช่วยเหลือทุกๆคนให้อุ่นใจ
อืม ค่ะ อืม
อุ่นใจสินค้าดีราคาถูกประหยัดเงินนะฮะแล้วเราจะต่อสู้วิกฤตเศรษฐกิจสังคมและโควิดไปด้วยกันย้ำนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที เหลือประมาณยี่สิบสิทธิ์นะครับย้ำนะครับว่า
อืม
แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที ใช้ได้ทางเพศชายและเพศหญิงครับ
ค่ะคือนี่เราเห็นกันจะๆเลยนะคะว่าคนแอดเข้ามาเนี่ยจะครบเก้าสิบเก้า
นี่ เยอะ
แล้วนะ
คือทันก็ทันนะถ้าไม่ทันคือหมดแล้วหมดเลยนะครับอันนี้พูดจริงๆแล้วผมอาจจะไม่แจกอยู่แล้วยันเทวานคราชแต่ว่าทางช่องนี้ยังไม่เคยมาแจกนะฮะหลังปีใหม่ก็เลยเอาสักนิดนึงเพราะว่าทางอื่นเขาได้กันหมดเรียบร้อยย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะหมดเวลาแล้วนะหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สอง สาม ห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที
อืม
แอท นวัฒน์นะครับรีบแอดมาด่วนที่สุดเดี๋ยวจะตอบช้านิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ต้องรีบหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าของดีมีน้อยวันนี้ขอขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เน้นนิดนึงผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม ห้าแอดนวัฒน์ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ เฟรมพี่ณวัฒน์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าคุณฟุกจะยังอยู่กับคุณเกียงนันทขว้างในช่วงหน้ากับข่าวค้นกีฬาเข้ม สวัสดีค่ะ
แอดมาเลยครับด่วนครับหนึ่ง สอง สาม ห้าครับ